นะฮะล่าสุดแล้วคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรีนะครับมีการยกระดับมาตรการป้องกัน แล้วก็ควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับด้วยการประกาศนะให้มีการล็อกดาวน์พื้นที่รอยต่อ หก ตำบลด้วยกันนะครับในพื้นที่อำเภอเขาย้อย หลังจากที่ว่าพบคลัสเตอร์โรงงานแห่งใหม่ในพื้นที่นี่นะครับ ที่เพชรบุรีก็ต้องมีการจับตาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าโรงงานหนึ่งนะฮะที่มีคนติดเชื้อเป็นหลักพันคนซึ่งคลัสเตอร์การระบาดเนี่ยซึ่งเป็นโรงงานผลิตรองเท้าครับเป็นคลัสเตอร์ใหม่นะฮะอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองชุมพลครับอำเภอเขาย้อย พบผู้ติดเชื้อ ยี่สิบเอ็ด คนครับแล้วก็ยังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มในอีก สี่ ตำบลด้วยกัน ล่าสุดนี้นะครับคุณผู้ชมครับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรี ยกระดับมาตรการป้องกันแล้วก็ควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อในพื้นที่ดังกล่าวนะครับด้วยการประกาศล็อกดาวน์พื้นที่รอยต่อหก หก หกตำบลนี่นะฮะประกอบด้วยตำบลห้วยโรงตำบลหนองชุมพลเหนือ ตำบลหนองชุมพลตำบลสะพังตำบลบางเข็ม ตำบลเขาย้อย โดยเริ่มมีผลตั้งแต่หลัง ยี่สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมานะครับเป็นเวลา สิบสี่ วันด้วยกัน พร้อมกับมีการเพิ่มจุดสกัดเพิ่มอีก สิบสี่ จุดนะฮะเพื่อป้องกันการขนย้ายกลุ่มแรงงานนี้ต้องขอร้องนะฮะว่าอย่าเพิ่งมีการขนย้ายแรงงานซึ่งมีความเสี่ยงสูงเข้าออกในพื้นที่นี้ห้ามไปก่อน ส่วนสถานการณ์ผู้ติดเชื้อของจังหวัดเพชรบุรีครับ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมเนี่ยนะฮะ มียอดผู้ติดเชื้อ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ คนครับ รวมยอดสะสม ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คนเป็นอันดับที่สองรองจากกรุงเทพมหานครเลยนะครับ
ดูภาพการช่วยเหลือกันหน่อยนะคะหลังจากที่เจอปัญหากันมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็คนที่เขากักตัวอยู่ในหอพักเองก็บอกว่าขาดแคลนอาหารและทั้งอาหารปรุงสุกอาหารสดสำหรับประกอบอาหารล่าสุดนายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่วัดโพงามตำบลบางเข็มอำเภอเขาย้อยค่ะมอบอาหารสำเร็จรูปและข้าวกล่อง สองพัน กล่องให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ต้องกักตัวอยู่ในที่พักนะคะเช่นเดียวกับคนนี้ค่ะนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่ไปที่โรงพยาบาลสนามชั่วคราวในอำเภอเขาย้อยนะคะไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานดูแลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นแรงงานชาวเมียนมาแล้วก็แรงงานไทยบางส่วนนะคะแล้วก็มอบเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบด้วย
เออ